สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพา ทุกคนนะครับ มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ วัดปากข้าวสารใต้นะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ สำหรับด้านหลังผมก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ กันนะครับ ที่ ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่วัดปากข้าวสารใต้จังหวัดสระบุรีนะครับ สำหรับวัดปากข้าวสารใต้นี้ก็จะอยู่ติด ถนนพหลโยธินนะครับ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ ขับรถ ผ่านค่ายทหารค่ายอดิศรมานิดเดียวนะครับ ครับ ท้าวเวสสุวรรณก็จะสูงประมาณเก้าเมตรนะครับ เป็น ก็จะเห็นมีคนมากราบไหว้ขอพรนะครับ นะครับ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับ ชมบริเวณรอบๆองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ อันนี้เลยมากนะครับ สำหรับด้านข้างก็ยังมีจุดให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ดอกกุหลาบนะครับ เพื่อมาสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับ นี่นะครับ วัดปากข้าวสารใต้ประตูทางเข้านะครับ ก็จะติดถนนพหลโยธินนะครับ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ ถ้าใครขับรถผ่านมาก็จะมองเห็นท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับ เพราะว่า องค์สูงประมาณเก้าเมตรนะครับ สูงมาก ก็จะมีคนทยอยมาไหว้อยู่ตลอดนะครับ อากาศร้อนมากครับวันนี้ แต่ตอนเช้าเหมือนฝนจะตกครับ แต่วันตอนนี้ตอนประมาณบ่ายสองครับ ตอนนี้ ร้อนค่อนข้างจะร้อนครับ จะเห็นคนกางร่มมาด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างจะร้อนครับ ในรอบๆ ครับ บริเวณรอบๆวัดครับ นี่นะครับ ถ้าใครขับรถอ่าผ่านวัดปากข้าวสารใต้นะครับ ขาเข้ากรุงเทพนะครับ เลยค่ายอดิศรมานิดเดียวนะครับ ก็จะเห็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ วัดปากข้าวสารใต้ก็จะ ก็จะติดถนนอ่าพหลโยธินเลยนะครับ พอพอ